ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราจะมาอ่าพูดคุยกันเรื่องภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เกี่ยวกับการนวดอ่าการนวดคลายเส้นนะคะนวดแผนโบราณนวดเพื่อรักษาเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เริ่มนวดอะค่ะ เริ่มเริ่มแบบเริ่มทำการนวดอย่างนี้ค่ะ นวดเพื่อ
สี่สิบ
สี่สิบเลย แล้วอ่าการนวดของหมอนี่แตกต่างจากจากคนอื่นยังไงคะ
แพทย์แผนไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแพทย์แผนไทยนี่นี่แผนโบราณนะแผนไทย
ค่ะ
แผนโบราณว่า แผนโบราณ ลังกาสุกะลังกาสุกะเนาะเมเมเนาะ
อ๋อ นี่คือคือ
กันก็
มีใบ
วิธีการเรียกคือแตกต่างกันไหมคะ ระหว่างคือทางทาง
แตกต่างอ่าถ้า
ไม่ค่อย
แพทย์แผนไทยกดจุก
ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะค่ะ
อ่า อ่า ยากดจุกนี่จะนวดเส้นอ่านี่ อ่า นี่หมออะไรมานี่
ค่ะ
นี่นวดเส้น อ่านวดเส้น
หลักๆนี่คือช่วยเรื่องอะไรคะผ่อนคลายหรือว่ารักษา
นะ ผ่อนคลายรักษาบางคนเป็นอัมพฤกษ์ยกแขนไม่ได้ยกหัวขาไม่ได้ยกขาไม่ได้มา
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะดีขึ้นใช่ไหมคะขั้นตอนวิธีการนวดนะคะคือหมอจะเริ่มจากส่วนเท้าก่อนใช่ไหมคะ
นะ แล้วแต่
หลักๆโอ้แล้วแต่ว่าใครใครเป็นจุดไหนมาใช่ไหมคะอ่า
อืมหน้าท้องก็มี นะใครเป็นจุดจุดไหน
ค่ะ
ถ้านวดแพทย์แผนไทยนี่บางคนไม่จะเป็นจะหน้าท้อง
ใช่จะนวดจากเท้า ใช่ใช่ค่ะเพราะหนูหนูก็เรียนนะคะก็จะมาจากเท้าก่อนค่ะ
อืมนะ อ่า อ่าอ่านี่แต่แพทย์แผนไทยแล้วกดจุดนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่นี่กดจุดนี่ อ่าแพทย์แผนไทย
แค่แผนไทยก็สามเส้นนะคะกดจุดสามเส้นใช่ค่ะ
อ่าสามเส้น หลักก็คือ
เป็นหมอตำแยด้วย
อ่า
คือทำมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้วทำมาตั้งแต่สี่สิบใช่ไหมคะสมัยสาวๆ
อื ม
ค่ะ
มาหมอทำคลอดอย่างเดียวไม่ไม่ทำเพราะว่า
ค่ะ
หมอไปอับโรนี้อย่าห้ามนะคลอดที่ที่บ้าน
อ๋อ ค่ะค่ะ
อืม
ปกติก็คือหมอก็เอ่อรักษาอยู่ที่นี่ที่เดียวอะคะ แต่ว่าไปตามบ้านด้วย
โอ้แต่ก็ไป ไปตามบ้านเนาะคนเดินไม่ได้ก็ลุกขึ้นไม่ได้
ค่ะ
เอาหมอไป
คืออยากให้หมอบอกอะค่ะว่าที่นี่ที่ไหนเผื่อจะมีใครสนใจติดต่อมาค่ะที่
สองห้า ทับหนึ่ง
ค่ะ
หมู่หนึ่งสเตโน
ค่ะถ้าใครสนใจก็อาจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
อ่า แต่ว่าหมอโรงพยาบาลหลายคนมานวด
ค่ะ ค่ะ
อืม
หมอโรงพยาบาลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะบางทีแพทย์แผนปัจจุบันก็
อ๋อ เดินเร็ว
ค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
ๆไม่มีแล้ว
ค่ะ
เหลือหมอคนเดียว
เหลือเหมาะคนเดียวนะคะถ้าใครอยู่ในพื้นที่ยะลานะคะสนใจก็อ่าลองมานวดนะคะเพื่อบำบัดรักษาได้นะคะ ค่ะ ค่ะหมอขอบคุณมากเลยค่ะ
เวียนสามวันมาอ่า บางคนเป็นอัมพฤกษ์นะเวียนสามวันมา